สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงต้นไม้ 6 ต้นนะคะ ที่เราซื้อมาปลูกแล้วให้ความรู้สึกที่พังมากค่ะ ความรู้สึกพังในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าต้นไม้ไม่ดีนะ ในคลิปนี้นะคะจะไม่มีการโทษต้นไม้ไม่โทษคนขายนะคะ และไม่เกี่ยวกับราคาที่มีขึ้นมีลงแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ จะโทษตัวเองล้วนๆเลยเนาะเพราะว่าตอนซื้อเนี่ยเราก็เต็มใจซื้อมาเองนะคะ ตัดสินใจซื้อเอง ไม่มีใครมาบีบบังคับให้เราซื้อนะคะ แต่ความรู้สึกที่มันพังเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าน้องเขาเนี่ยไม่โตนะคะ ก็ตุยนะคะ ไม่ตุยก็นิ่งนะคะ ไม่นิ่งนะคะ ก็เลื้อยไปเรื่อยๆเลยค่ะ และบางต้นเนี่ยก็ลุ้นด่างจนไม่รู้จะลุ้นยังไงแล้วล่ะค่ะซึ่งถ้าใครติดตามนะคะ มาตั้งแต่แรกๆเนี่ยก็จะเห็นนะคะว่าเราเนี่ยมีการซื้อต้นไม้ชนิดไหนนะคะ เข้ามาปลูกบ้างนะคะ และต้นไหนที่มีการเจริญเติบโตไปบ้าง และต้นไหนนะคะที่ห่างหายจากคลิปวิดีโอไปบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาบอกว่าต้นไม้ทั้ง 6 ต้นนะคะ ที่ทำให้เรามีความรู้สึกพังนั้นมีต้นอะไรกันบ้างคะมาเริ่มกันที่ต้นที่ 1 เลยนะคะ ถ้าใครจำได้เนาะมีอยู่ประมาณคลิปหนึ่งนะคะ ที่เราทำเกี่ยวกับก้านส้มนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งถ้าพูดถึงก้านส้มนะคะ ก็เป็นต้นไม้ในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ โดยเฉพาะก้านส้มด่าง เพราะว่ามีราคาที่สูงมากและความสวยงามที่สมราคามากๆนะคะ แต่ว่าก้านส้มที่เราซื้อมาปลูกเนี่ยไม่ใช่ก้านส้มด่างค่ะ เพราะว่ายังไม่มีความสามารถในการเอื้อมถึงนะคะ เราก็เลยไปสอยเอาก้านส้มนะคะ เป็นไม้วางข้อ1ใบมานั่นเองค่ะทุกคนเป็นก้านส้มเขียวธรรมดานะ แต่ว่าแค่เขียวเนี่ยเขาก็เท่แล้วนะคะ เราซื้อมาเนี่ยเป็นไม้วางข้อนะคะ ทุกคนบอกราคาเลยตอนนั้นเนี่ยซื้อมาในราคาใบละ 1,000 บาทค่ะทุกคน อันนี้ต้องแอบกระซิบนะคะ เดี๋ยวแม่มาได้ยินนะคะ เราซื้อมาแล้วนะทุกคนเป็นไม้วางข้อ คนขายเนี่ยเป็นเพจนะคะที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีสวนด้วยนะคะ ปลูกไม้นานาชนิดเลยนะคะ แล้วก็ไม้วางข้อเนี่ยเขาบอกว่าชำรากเนี่ยเดินดีแล้วนะคะ รากเดินดีมากๆเลยนะคะ เราก็อ่ะโอเค พอรากเดินดีนะคะ ใบก็ถูกใจก็เลยสั่งซื้อมา ทีนี้ด้วยความที่ไว้ใจค่ะ ว่า รากเขาเดินดี เขาเป็นไม้วางข้อที่ชำแล้ว แล้วใบเขาก็ดูสดมากนะคะ ใบเขาดูสดดูเขียวดูแบบ คุณดูแบบเป็นไม้สุขภาพดีอะพอเราซื้อมาปุ๊บนะคะ โดยปกติเลยตามวิสัยของเรานะคะ การรับไม้เข้ามาใหม่ๆเนี่ยจะมีการพักไม้ไว้นะคะ 1-2 อาทิตย์ ถ้าไม่ลืมนะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนกระถางค่ะ แต่ถ้าเลินเล่อนะคะ ถ้าลืมไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นเดือนนะคะ ถึงจะนำมาดูมาเปลี่ยนกระถาง ทีนี้ก้านส้มนะคะ ก็อยู่ในความเลินเล่อของเราค่ะทุกคนเราก็วางไว้นะคะ ในโรงเรือนนี้นี่แหละ ไม่ว่าจะเปลี่ยนวางย้ายวางตรงนั้นตรงนี้นะคะ เราสังเกตเห็นว่าใบเขาก็ยังสดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ แต่ก็มาเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะผ่านไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ทำไมนะไม่มีหน่อใหม่เกิดขึ้นเลยนะคะ ทีนี้มันก็ได้ประจวบเหมาะนะคะ กับคลิปที่เราเนี่ยมีการเปลี่ยนกระถางเนาะเราก็เลยได้มีการ ย้ายกระถางก้านส้มค่ะ สรุปว่าวันนั้นที่ย้ายกระถางนะคะ โอ้โหก้านส้มไม้วางข้อนะคะ ที่บอกว่าชำจนรากเดินดีแล้วชำรากเดินดีจนเดินไปไหนหมดก็ไม่รู้นะคะ สรุปว่าไม้วางข้อก้านส้มไม่มีรากเลยนะคะ ไม่มีรากเลยอ่ะทีนี้ไม่มีรากเหรอ ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยในกระถางเนี่ยเราพบว่ามันเคยมีรากอยู่ แต่ว่าเป็นรากที่เน่านั่นเองค่ะทุกคน รากน้องเขาเน่าไปนานแล้วนะคะ ไม่ใช่มาเน่าที่เรานะ เพราะว่าซากการเน่านั้นนะเป็นซากเน่าที่แบบว่าเน่ามานานแล้วนะคะ ก็น่าจะเน่าตั้งแต่ที่ร้านของเขานั่นแหละเนาะอ่ะเราก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังเหลือข้อไว้นะคะ และเคยมีรากแสดงว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ เราก็เลยได้ทำการเปลี่ยนกระถางให้น้องและก็อบไว้ค่ะทุกคน อบไว้เป็นระยะเวลา 1 เดือนนะคะ เชื่อไหมคะ พอครบ 1 เดือนมาเปิดดู ใบน้องยังสดใสอยู่เหมือนเดิม แต่นะคะ น้องก็ไม่แตกหน่อสักทีนะคะ สรุป เทกระถางออกนะคะ ข้อก็ไม่เหลือแล้วค่ะ ข้อก็เน่าไปด้วยนะคะ ทุกคนทีนี้ก็เหลือแต่ก้านกับใบนะคะ ซึ่งมันไม่สามารถแตกรากออกมาได้แล้วนะคะ เราก็เอาก้านกับใบเนี่ยแช่น้ำไว้ดูนะคะ ก็อยู่ในน้ำนั้นประมาณสักเดือนกว่าๆนะคะ จนน้องเขาไม่ไหวใบก็เหี่ยวแห้งไปนะคะ ก็เลยตุยกับดาวไปที่สุดนั่นเองค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นแรกของเรานะคะ เล่ายาวเลยสำหรับประสบการณ์ก้านส้มของเรานะคะ ไม่ได้มีหลงเหลือซากไว้ให้ดูนะคะ เพราะว่าตุยไปนานแล้วนะคะ เป็นไม้ต้นแรกเลยนะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกพังค่ะ ซึ่งมันก็เกิดมาจากความผิดพลาดของเราเองนะคะ ที่ประมาทนะคะ ไม่ได้ดูต้นไม้ตั้งแต่อาทิตย์แรก ๆนะคะ จะได้รู้ว่าไม้เนี่ยมันรากเน่านะ จะได้แจ้งกับทางร้านเขาได้ทันท่วงทีค่ะ มาถึงต้นไม้ต้นที่2นะคะ ที่ทำให้รู้สึกพังนั่นก็คือ อิพิเซบูบลู no.1 ค่ะนะคะ เป็นอีพิเบอร์1ด้วยนะคะเซบลูบลูเลย ซึ่งต้นนี้นะคะเป็นไม้ตัดสดค่ะ เป็นไม้ตัดสด ซึ่งน้องเขาปัจจุบันยังมีชีวิตอยู่นะคะ แต่นะคะน้องเขาเนี่ยเราเนี่ยชำไว้นะคะ อบไว้ไม้ตัดสดละเราก็เอามาอบใช่ไหมอบไว้1เดือน น้องเขามีหน่อแทงออกมาค่ะ แต่ว่าเอ๊ะเราก็แปลกใจทำไมหน่อนั้น หน่อยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆทำไมใบไม่ออกสักทีนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเอาออกจากถุงอบพอครบ1เดือนแล้วใช่ไหมคะ แล้วเรามั่นใจมากๆนะคะว่าน้องจะต้องมีรากที่แบบว่าโอ้โหพลุ่งพล่านแน่ๆเลยนะคะ แต่ปรากฏว่า นี่ค่ะทุกคน นี่คืออิพิเซบูบลู no.1 นะคะ เบอร์1ค่ะ ซึ่งใบของเขาเนี่ยเพิ่งจะออกมาแค่3ใบ จากความยาวเฟื้อยนะคะ เกินช่วงแขนไปแล้วนะคะทุกคนนี่เลยนะอิพิเซบูบลูต้นนี้นะคะ ถ้าใครจำได้ก็คือนี่เลย ข้อนี้นี่เองนะคะ ข้อนี้นี่เอง ซึ่งน้องเขานะคะอึดมากนะคะ ชำไว้อบไว้นะคะ1เดือน รากไม่มีนะคะ แต่ข้อก็ไม่เน่านะ รากไม่มีข้อไม่เน่านะคะ ใบไม่ทิ้งนะคะ หน่อยาวออกมาเรื่อยๆนะคะ ข้อของเขาเนี่ยแตกหน่อยาวออกมาเรื่อยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แต่ใบไม่มาสักทีเห็นไหม กว่าดูความยาวนะคะ กว่าที่ใบเขาจะมานี่ค่ะ ใบเพิ่งมาได้3ใบนะคะ ทุกคนเนาะ คือตอนแรกอะชำอยู่ในดินใบก้ามปูนะคะ เพอร์ไลท์หินภูเขาไฟเนาะ ไม่มีราก เราก็เลยเอามาแช่น้ำไว้นะคะ รากมาละ รากมาแล้วนะคะ แล้วกับใบที่มาแล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะต้องเอาน้องเขาลงดินแล้วล่ะค่ะ เพื่อจะดูว่าพอลงดินแล้วนะคะ ใบของเขาเนี่ยจะใหญ่ขึ้นไหม และใบจะออกสม่ำเสมอไหม และจะเลื้อยเก่งแบบนี้ไหมนะคะ นี่เลย ซึ่ง อิพิเซบูบลูนะคะ เบอร์1ต้นนี้เนี่ยเราซื้อมาเป็นแบบว่าไม้ตัดสดค่ะนะคะ ในราคาใบละ 1,000 บาทเช่นเดียวกันค่ะทุกคนนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่2แล้วนะ ที่แบบว่าให้ความรู้สึกพังนะคะ ซึ่งสนนอายุแล้วนะคะ ก็น่าจะอายุประมาณ 3 เดือนแล้วนะคะ 3 เดือนกว่าๆแล้วนะคะ ได้ประมาณนี้ 3 เดือนได้มา 3 ใบนะคะ กับไม้ตัดสดนั่นเองค่ะโอ้โหนะคะ ถือได้ว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากๆเลยนะคะ นี่เลย โดยเจตนาที่ซื้อมาเนี่ย คือชอบแบบอิพิเซบูบูอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขามีความสวยความเท่ดีนะคะ ซึ่งใบของเขาจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คืออิพิเซบูบลูแต่เนี่ยเป็นเบอร์2 เจตนาก็คือจะนำมาเปรียบเทียบกันว่าเบอร์1กับเบอร์2เนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ ตอนนี้เห็นความต่างไหมคะ เห็นความต่างแล้วนะคะ แต่ความแตกต่างของใบที่แท้จริงเนี่ยคงจะต้องรอให้เบอร์1ตัวเนี้ยโตเต็มฟอร์มก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ย คืออิพิเซบลูบลูเบอร์2นะคะ เห็นไหม เขามีความสวย มีความเป็นเอกลักษณ์ มีความเท่นะคะ ใบเขาจะเหลือบๆสีออกแบบเงินเงิน blue blue นะคะ แล้วก็จะมีความฉีกแบบนี้นะคะ นี่เลื้อยขึ้นไปนู่นแล้ว ตระกูลนี้เป็นไม้อะไรที่เลื้อยเก่งมากๆเลยนะคะ ทุกคน อ่ะ โอเค และนี่ก็เป็นต้นที่2นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกพังเล็กน้อยค่ะ ทีนี้มาถึงต้นไม้ต้นที่3นะคะ ที่ทำให้ความรู้สึกพังนิดๆนะคะ นั่นก็คืออิพิอีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นอิพิเยลโลเฟรมนั่นเองค่ะ หรืออิพิด่างเหลืองเบอร์1นะคะ ทุกคน นี่เลยนะจ๊ะ ด่างเหลืองเบอร์1ของเรานะคะ นี่นะคะ เลื้อยนะคะ ยาวเฟื้อยเลื้อยตามฝันไปเลยนะคะ แต่ว่าคำว่าด่างเหลืองอยู่ตรงไหนนะคะ อะไรคือด่างเหลืองนะ เอาด่างเหลืองมาก่อนนะคะ นี่เลย อย่างที่บอกเยลโลเฟรมนะทุกคน ถ้าเขาเต็มฟอร์มแล้วมีความด่างที่แบบว่าสม่ำเสมอมันจะสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดูนะ มันจะสวยมากๆเลยนะคะ คือใบของเขาเนี่ยจะมีความเป็นแบบคล้ายๆไฟเลยนะคะ ไม่ว่าจะความฉีกความอะไรนะ เขาจะแบบมีเอกลักษณ์สวยงามมากๆเลย แต่ที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นไม้วางข้อนะคะ ชำแล้วมีรากแล้วมีหน่อแล้วนะคะ ซึ่งก็จริงตามที่ร้านค้าเขาโฆษณาไว้นะคะทุกคน แต่ว่านี่ไงคะ ด้วยราคาที่ณขณะนั้นนะคะ Yellow Flame เนี่ยเป็น ไม้อีกชนิดหนึ่งที่ราคากำลังมาแรงเลยนะคะตกใบละประมาณ 4-5,000 บาทขึ้นไปเลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนที่เราซื้อมาเนี่ยมีด้วยกัน3ใบนะคะ มีมา3ใบค่ะทุกคนซึ่ง3ใบนั้นเนี่ย ในราคา 1,000 บาทค่ะเราเห็นว่าเฮ้ยราคามันถูกมันคุ้มนี่แต่ว่า มันจะมีความด่างน้อยนิดนึงนะ ตอนแรกก็ชั่งใจว่าเอ๊ะด่างน้อยเอามาแล้วมันจะด่างไหมนะคะเราก็ไปไล่ดูนะคะไปไล่ดูเขาเรียกว่าอะไรอะหลังการขายนะเขาเรียกว่าเครดิตนะคะที่ผู้ซื้อเนี่ยซื้อไปแล้วมาให้เครดิตร้านค้านะคะเขาบอกว่าโอ๊ย Yellow Flame ร้านนี้นะเธอซื้อมาเนี่ยต่อให้ด่างน้อยอะแต่เปิดใบใหม่แล้วมันด่างนะคือด่างสวยเลยเราก็หวังว่าอ่ะโอเคเราอาจจะโชคดีแบบนั้นนะคะซึ่งซื้อมาตอนแรกมี3ใบนี้นะทุกคนนี่3ใบนี้นะคะมีใบหลักที่ด่างอยู่นิดหน่อยก็คือใบนี้นี่ใบเนี้ยใบหลักเนี่ยที่ด่างอยู่นิดหน่อยนะคะ เห็นไหมมีด่างอยู่ประมาณนี้นะคะแล้วส่วน ใบที่2นี่ก็เล็กๆนะคะใบที่3ก็เขียวเลยก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่ามีคนซื้อไปแล้วแล้วเขาด่างนี่พอเราซื้อมาใบที่4ทุกคนนี่ด่างจริงนะ เห็นแบบนี้เราก็ใจชื้นแล้วนะคะว่าใบต่อไปน่าจะมีโอกาสที่ด่างขึ้นด่างขึ้นนะคะแต่ว่านับแต่นั้นมานะคะทุกคนนี่เลยนะจ๊ะนี่ นี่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 นะคะจนใบสุดท้ายนะคะยอดเขาเนี่ยก็ยังไม่เห็นความด่างเลยนะคะก็คือเขียวดีนักแลนะคะทุกคน นะคะซึ่งเมื่อนำมาเปรียบเทียบนะคะกับ Yellow นะคะอิพิด่างเหลืองเบอร์2นะทุกคนซึ่งราคาถูกกว่ามากนะ ราคาถูกกว่ามากนะคะ อะไรอะครับ อะไรอะครับอยากออกกล้องเหรอ ไม่ได้นะ นี่อะ อันนี้ก็หมาด่างของเรานะคะทุกคนอันนี้ไม่พังนะคะโอ้โห อันนี้ใจไม่พังแต่ข้าวของพังพินาศมากเลยนะคะ ไป ออกก่อนออกก่อน นี่นะคะทุกคนเทียบกันดูอันนี้เบอร์2นะคะ อิพิด่างเหลืองเบอร์2กับเบอร์1นะคะทุกคนความต่างแน่นอนคือความเข้มของสีนะคะอ้าวไม่เอาไม่กัดสิเศรษฐี ไม่เอา ทุกคน ยังไม่ใช่เวลาของเจ้านะ ออกก่อนนะจ๊ะ ไปเล่นข้างนอกกันก่อนไป เล่นข้างนอกกันก่อนเร็วไปเลยท้องไม่เอา ท้องยังไม่เล่นตอนนี้ เบอร์2ราคาถูกกว่านะคะแต่ว่าโอ้โหเขาด่างสม่ำเสมอมากๆเลยนะคะทุกคนอันนี้เราปล่อยให้เลื้อยแข่งกันเลยนะคะเลื้อยอ้าย ที โอเค ทั้ง2ต้นนะคะ เราปล่อยให้เลื้อยแข่งกันเลยนะคะ โอ้เขาก็แข่งกันน่าดูเลยค่ะ แต่ว่า ต้นนี้นะคะไม่แข่งด่างเลยนะคะ ทุกคนยังเขียวสม่ำเสมอแบบนี้เลยนะคะ ก็รู้สึกแบบว่าเฟลนิดหน่อยนะคะ ที่แบบว่า ด่างน้อย แต่เธอก็ไม่ด่างเลยนะคะเนาะทั้งที่เราลุ้นว่าอย่างน้อยนะคะ ด่างน้อยก็ด่างนะก็ยังดีนะ แต่นี่ด่างน้อยแล้วก็ไม่ด่างเลยนะ ไม่ด่างอีกเลยนะคะ ซึ่งเราก็ไม่โทษใครนะคะ โทษตัวเราเองนี่แหละเนาะที่แบบว่า อยากวัดดวงนะคะ อยากวัดดวงนะคะ ว่าซื้อมาแล้วคงด่างเนาะแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่าพังนิดๆค่ะ ทีนี้มาถึงนะคะ ต้นไม้ต้นที่4นะคะ ที่ทำให้รู้สึกพังนะคะ ก็ได้แก่นี่เลย ทีนี้เป็นในส่วนของไข่บ้างแล้วค่ะ ไม่ใช่ต้นแล้วนะคะ ซื้อไข่มาบ้างนะคะ นี่เลยอยู่ในถุงนี้มาประมาณ2 เดือนกว่าจะ3 เดือนอยู่แล้วนะคะสำหรับไข่ยูคาตันปริ๊นเซสนะคะลุ้นด่างนะคะ ตอนที่เราซื้อมาเนี่ยนะทุกคนเราซื้อมา2ไข่นะคะ ใบละ450 บาทนะจ๊ะทุกคนนะไข่ใบละ450 บาท แต่ว่า เน่า1นิ่ง1นะคะ เน่า1เนี่ยไข่ตอนที่ได้มานะทุกคนได้ไข่ขนาดเนี่ยไซส์เท่าหัวนิ้วชี้นะคะ กับนิ้วก้อยนะคะที่ยังนิ่งอยู่คือนิ้วก้อย แต่ที่เท่านิ้วชี้นี่คือเน่าไปแล้วนะคะ เพราะว่าทางร้านเนี่ยเขาแนะนำให้ ชำแบบน้ำค่ะนะวิธีการเพาะไข่แบบน้ำนะคะ ก็คือเอาไข่นี่แช่น้ำไว้ เราก็ทำตามเขานะคะ แช่น้ำไว้ค่ะ แช่จนเน่าเลยนะคะ อยู่ดีๆไข่ใบใหญ่นั้นก็เน่าไปเลยนะคะ ทีนี้ไม่ไหวแล้วกลัวอีใบเล็กจะเน่าตามนะคะ ก็เลยเปลี่ยนใบเล็กเนี่ยมาเพาะมาอบในถุงนะคะ เหมือนตอนที่เราอบไข่บอนกระดาษด่าง อบเหมือนกันวางตำแหน่งเดียวกับที่อบไข่บอนกระดาษด่างเลย คิดว่ามันจะงอกขึ้นมานะคะ แต่ว่าทุกคนขาผ่านมาประมาณ เกือบจะ3 เดือนแล้วนะทุกคนสรุปว่า เฮ้ย เขาน่าจะงอกแล้วนะ นี่นะคะทุกคน เขามีความเหมือนจะงอกขึ้นมาแล้วนะ นี่เห็นไหม นี่นะคะ น่าจะงอกนะคะ ถือว่างอกแล้วแหละโอเค ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่ด่างนะคะ ทุกคนมานอนแอบฟังเนี่ยไม่ด่างนะเราอะไม่ด่างนะทองไม่ด่างนะคะ ทองไม่ด่างนะคะ นอนฟังดีๆนะ นอนฟังนิ่งๆ ห้ามกัดอะไร ทุกคน แต่ว่ามันก็มีไข่ใบใหญ่นะคะ ใบหนึ่งที่มันเน่าไปนะคะ จากการเพาะแบบน้ำนั่นเองค่ะ ก็ถือได้ว่าตอนแรกอะพังอยู่นะ ตอนแรกใจพังอยู่นะ พอมาเจอว่ามันเริ่มงอกขึ้นมาหน่อยๆนะคะ อันนี้ใจฟูขึ้นมานิดนึงนะคะ เรียกได้ว่าพัง 50% ละกันนะคะสำหรับไข่ยูคาตันปริ๊นเซสลุ้นด่างค่ะ กัดอะไรกันเล่า อันนี้เดี๋ยวเราก็จะอบต่อไปนะคะทุกคน มาถึงต้นไม้นะคะ ต้นที่ 5 ที่ทำให้เรารู้สึกพังนะคะ ทุกคนนะอะไรอ่ะอย่าแหงเห็นไหมล่ะ ฮะพอเราให้ออกกล้องจริงๆก็เป็นอย่างเงี้ย ต้นที่ 5 นะคะ ก็เป็นไข่อีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นไข่ของออดิบด่างเขียวนั่นเองนะคะ ทุกคนออดิบด่างเขียวเนี่ยการเพาะไข่นะคะ เราก็มีทำคลิปไว้ด้วยนะคะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาเป็นต้นกันแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าเขาโตช้ามากนะคะ และที่สำคัญออดิบด่างเขียวนะคะ แต่ว่ามีแต่ความเขียวไม่ได้มีความด่างเขียวเลยนะคะ ทุกคน และที่สำคัญคุณเป็นต้นสีเขียวแท้ๆแต่โตช้า เหลือก้ำเหลือเกินนะคะ นี่เลย จากไข่นะคะ ทุกคนน่าจะประมาณ 2 เดือนกว่าแล้วนะคะ เนี่ยได้อยู่ประมาณนี้นะคะ นี่เลย อันนี้ไข่แรกนะคะ อันนี้ไข่ที่2นะคะ เราจะเห็นแต่ความเขียวแต่เรายังไม่เห็นความด่างเลยนะคะ ทุกคน ซึ่งไข่ออดิบด่างเขียวเนี่ยเราซื้อมาไข่ละ 350 บาทนะคะ ทุกคน ไข่ละ 350 บาทนะจ๊ะ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นความด่างเลยนะคะ แต่ว่ามันก็ยังดีนะคะ อย่างน้อยเขาก็ยังไม่ตุยเนาะแต่ว่าไม่ตุยแต่โตช้านั่นแหละค่ะ แล้วก็ยังไม่มีความด่างเลย เพราะเราซื้อมาในนามด่างเขียวนะคะ ไม่ได้ซื้อในนามลุ้นด่างนะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังไม่มีความด่างนะ ก็อย่างที่ว่าแหละค่ะ เราซื้อไข่มาเพาะนะคะ มันก็ต้องลุ้นอยู่ดีละค่ะ ต่อให้มาจากแม่ด่างก็ตามค่ะ อันนี้ก็คือต้นไม้ชนิดที่ 5 นะคะ ที่ทำให้มีความรู้สึกพังเล็กน้อยค่ะ ต้นไม้ชนิดที่ 6 นะคะ ที่ทำให้ความรู้สึก พังมากนะคะ พังแบบว่าแตกละเอียดเลยนะคะ นั่นก็คือ เมล็ดกล้วยตานีด่างนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ เมล็ดกล้วยตานีด่างนะคะ ซื้อมาเพาะนะคะ เคลมทางร้านเคลมมาให้นะคะ ก็2 ครั้งนะคะ ก็ยังเพาะไม่ขึ้นสักต้นเดียวเลยนะคะ ทุกคนสำหรับเมล็ดกล้วยตานีด่างนะคะ วันนี้ก็เลยไม่มีต้นไม้ให้ดูนะคะ เพราะว่าเพาะไม่ขึ้นสักเมล็ดเลย ซึ่งเมล็ดนั้นก็หายอันตรธานไปหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะฝ่อไม่ว่าจะเน่านะคะ เชื้อรานะคะ สรุปไม่ขึ้นแม้แต่เม็ดเดียว แต่ว่าเรายังโชคดีนะคะ ที่ลงทุนกับเมล็ดกล้วยด่างเนี่ยไม่เยอะนะคะ รอบแรกซื้อไปในราคา 300 กว่าบาทนะคะ กับรอบที่2นะคะ อีกประมาณ 300 กว่าบาท รวมแล้ว 2 รอบเนี่ยหมดไปกับเมล็ดกล้วยด่างเนี่ยประมาณ 600 กว่าบาทนะคะ ก็คือยังไม่ถึงพัน แต่กับบางท่านเนี่ยหมดกับเมล็ดกล้วยด่างไปเยอะเลยนะคะ รอบละพันรอบละพันรอบละ 2,000 เนี่ยรวมๆแล้วนะคะ เป็นเงินหมื่นเป็นเงินก้อนได้เลย สามารถไปซื้อต้นที่ด่างชัดๆมาแล้วได้เลย แต่ว่าการไปเสี่ยงซื้อเมล็ดมาเพาะนะคะ โอ้โห ไม่ขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ฟันธงเลย 90% นะคะไม่งอกค่ะส่วนอีก 10% นั้นอาจจะงอกแต่งอกขึ้นมาแล้วด่างหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องไปลุ้นอีกนะคะแต่เรานะคะเป็น1ใน 90% ที่ไม่งอกสักกำเม็ดเลยค่ะรวมๆแล้วนะคะจากการซื้อมานะคะแล้วก็การเคลม2ครั้งเนี่ยรวมๆแล้วเป็นจำนวนประมาณเกือบ50เมล็ดเลยนะคะไม่งอกสักเมล็ดก็ถือว่าเป็นการลงทุนกับต้นไม้ที่พังที่สุด นะที่พังที่สุดแห่งพ.ศ. 2564 เลยค่ะการเพาะเมล็ดกล้วยด่างที่มันไม่ขึ้นสักเมล็ดเลย ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือต้นไม้ทั้ง6นะคะที่เราลงทุนซื้อมาปลูกแล้วให้ความรู้สึกที่พังนั่นเองค่ะก็มีทั้งพังมากพังน้อยพังปานกลางนะคะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะบอกแต่แรกแล้วว่าเราไม่โทษต้นไม้นะคะต้นไม้เป็นสิ่งสวยงามเขาสามารถเจริญเติบโตได้ดีได้นะคะไม่โทษคนขายเพราะเขาไม่ได้บังคับให้เราซื้อเราเป็นคนตัดสินใจซื้อเองโทษตัวเราเองนะคะที่ประมาทเลินเล่อนะคะที่อาจจะไม่มีความรู้นะคะในการปลูกต้นไม้ชนิดนั้นๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ อิงไม่ได้เกี่ยวนะคะกับเรื่องราคาด้วยนะคะสำหรับความพังหรือไม่พังเนี่ยไม่เอาราคามาเกี่ยวข้องค่ะเพราะว่าจุดประสงค์หลักในการซื้อมาปลูกนะคะเกิดจากความชอบเป็นอันดับแรกนั่นเองค่ะส่วนเพื่อนๆล่ะคะมีต้นไม้ชนิดไหนนะคะที่ซื้อมาแล้วให้ความรู้สึกที่พังบ้างนะคะก็มาบอกนะคะมาคอมเมนต์นะคะแชร์กันได้ค่ะเผื่อว่าใครนะคะที่กำลังจะเจอปัญหากับต้นไม้นั้นๆที่กำลังร่อแร่อยู่นะคะเผื่อว่ามีเพื่อนๆนะคะที่มีเทคนิคดีๆหรือมีวิธีทางแก้นะคะให้ต้นไม้ต้นนั้นกลับมาเจริญเติบโตได้อย่างสวยงามก็จะได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันค่ะและต้นไม้ทั้ง6ต้นที่เราพูดไปนะคะเพื่อนๆบางคนอาจจะปลูกแล้วเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็สวยงามด้วยล่ะค่ะยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง Xin Fu ด้วยนะคะหรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook ก็กดติดตามได้ที่ Xin Fu plants ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ลาไปด้วยหมาตัวนี้ที่มันไม่ด่างเลยแล้วก็มานอนเบียดทำไมเนี่ย <laughs>